ได้เกิดเหตุชุลมุนแบบนี้เพราะประชาชนเข้ามาร่วมงานและเขาจะว่าเป็นช่วงทางเดินที่มันแคบ
ค่ะ ใช่
จำนวนหนึ่งก็จะอยู่
ค่ะ
จำนวนหนึ่งก็จะเดินจำนวนหนึ่งก็จะสวนมา และสุดท้ายเป็นภาพที่เมื่อวานนี้เห็นแล้วก็ตกใจเพราะมันคล้ายกับอีแทวอน
ค่ะ
แต่ไม่ได้ร้ายแรงแบบนั้นนะครับต่อมาเนี่ยตำรวจเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์ นี่ก็เห็นว่าพยายามจะปีนขึ้นไปบนร้านอาหารแบบนี้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศ เซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ ฉลองศักราชใหม่ คือผู้คนเห็นว่าไปแต่เช้าก่อนจะไปเขาดาวไล่อย่างนี้ก่อนท่านผู้ชมฮะ แห่แหนกันไป หนาแน่นจริงๆปีนี้ และทุกจุดที่เป็นแลนด์มาร์คนี่ตอนเปิดประตู
นี่ค่ะ คือประตูเปิดอะสี่โมงครึ่งนะคะ แต่ที่ไปกันเนี่ยไปกันตั้งแต่หกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าก็ไปรอกันแล้วอะค่ะ
เออแต่ตอนที่เปิดประตูเนี่ยก็ปรากฏว่า นี่
วิ่งกันเข้าไปอย่างนี้ค่ะ
นี่ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ค่ะ คือจะเข้าไปจับจองพื้นที่หน้าเวที แล้วก็จะไปรอเป็นกำลังใจให้ศิลปินที่มาร่วมงานเขาดาวค่ะ
อืม
ปีนี้มีทั้งคุณยองแจก็อตเซเว่นนะคะ มีแพทริกณัฐวัฒน์พร้อมกับเหล่าศิลปินอีกมากมายค่ะ
เที่ยงแล้วเนี่ยอากาศอบอ้าวนะ แต่คนก็ไม่ได้ย่อท้อแต่ประการใด และเข้าใจว่าช่วงเย็น ทางเข้าออกซึ่งมีการจัดเตรียมเพื่ออำนวยความสะดวกก็ถูกปิดนะครับ
ค่ะ
เพราะผู้คนหนาแน่นจริงๆ ขณะที่ประมาณสักสองทุ่มสี่สิบนาที ก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นด้านหลัง จุดที่เป็นผู้ชม วี ไอ พี หน้าร้านอาหารเหล่าเต็ง ได้เกิดเหตุชุลมุนแบบนี้เพราะประชาชนเข้ามาร่วมงานและเขาจะว่าเป็นช่วงทางเดินที่มันแคบ
ค่ะ ใช่
จำนวนหนึ่งก็จะอยู่
ค่ะ
จำนวนหนึ่งก็จะเดินจำนวนหนึ่งก็จะสวนมา และสุดท้ายเป็นภาพที่เมื่อวานนี้เห็นแล้วก็ตกใจเพราะมันคล้ายกับอีแทวอน
ค่ะ
แต่ไม่ได้ร้ายแรงแบบนั้นนะครับต่อมาเนี่ยตำรวจเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์ ก็ต้องเรียกว่าไปจัดระเบียบนั่นแหละ นี่ก็เห็นว่าพยายามจะปีนขึ้นไปบนร้านอาหารแบบนี้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศ
มาถึงจุดสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ ในในปีนี้ สุดท้ายของวันนี้ อ่าในปีนี้ เออ จุดสุดท้ายพูดเดี๋ยวพูดที่จะตายบ้าบอเลย สมัยก่อนเวลาเขาพูดเขาพูดอย่างนี้จะสีคอนเสิร์ต นี่เรามีคนดูที่อยู่ทางบ้านด้วย ครับ เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราชู wristband กัน ทางบ้าน
จุดนี้ก็เพราะว่าเป็นช่วงแคบ
ตู้เย็นอะไรคุณได้
และคน จำนวนเยอะ
ค่ะ
เบียดเสียดแออัดกัน บางคนเนี่ยเป็นลม
ค่ะ
และบางคนพยายามจะตะเกียกตะกายปีนแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ เป็นภาพช่วงยาวนานพอสมควรตลอดแนวนี้ ต่อมาทางเซ็นทรัลเวิลด์ผู้จัดงานก็ชี้แจงว่า
ไม่ได้มีเหตุการณ์วุ่นวาย ไม่ได้มีคนล้มหรือว่าผลักกันแต่อย่างใดนะคะ มันเป็นเหมือนกับ traffic การเดินของคนซึ่งอยู่นอกพื้นที่การจัดงานของเซ็นทรัลเวิลด์มันเหมือนกับเป็นช่องทางเดินแคบๆอะค่ะ แล้วก็บอกว่าทางศูนย์การค้าเนี่ยจัดส่งน้ำดื่มเข้าไปในพื้นที่ตามจุดต่างๆเนี่ยตลอดนะคะ คือปีนี้ห้างอนุญาตให้เอาน้ำดื่มเข้าไปได้ค่ะ
นี่
แล้วก็ยืนยันว่ามีทีมพยาบาลคอยดูแลตลอดบางท่านที่มีอาการวิงเวียนก็ได้รับการปฐมพยาบาลจนอาการดีขึ้นนะคะ
รองผบตรพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรบอกในเวลาต่อมานะครับว่าภาพที่ปรากฏการปีน ที่เซ็นทรัลเวิลด์เกิดจากประชาชนบางส่วนอยากจะเข้าพื้นที่เพื่อเจอคอนเสิร์ตบางส่วนอยากจะออกจากพื้นที่แบบเร่งด่วน
แต่ในภาพรวมไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ อะไรนะคะ
อ่ะ
ในในปีนี้ สุดท้ายของวันนี้
แต่ก็อย่างที่บอกมีรายงานว่าแต่แต่ช่วงเย็น ก็มีการปิดช่องทางเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชม คนยังต่อแถวยาวเหยียด
นี่เรามีคนดู
เป็นปีที่เซ็นทรัลเวิลด์น่าจะคึกคักที่สุดปีหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมครับ